ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูน และวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Darkness เปิดเรื่องมาที่มีตำรวจกำลังคุยกับเด็ก2คน ตำรวจพยายามจะถามเด็กถึงเรื่องที่เกิดขึ้น เพื่อหาที่อยู่ของเด็ก6คนที่หายไป เด็กน้อยก็ตอบว่ามีคนพาไปที่บ้าน ตำรวจก็ถามว่าบ้านหลังไหน ถูกทำร้ายหรือเปล่า เด็กก็ตอบว่าถูกทำร้าย แต่นอกนั้นเนี่ยก็จำอะไรไม่ได้เลย 40 ปีต่อมาที่บ้านหรูหลังเก่าในสเปน มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่กัน4คน พอลลูกชายคนเล็กของครอบครัวนี้กำลังลำบากใจกับน้ำส้มคั้นที่มาร์คคนที่เป็นพ่อน่ะทำให้ มาเรียที่เป็นแม่ก็กลับมาถึงบ้านหลังจากทำงาน ทั้ง3คนค่อนข้างมีความสุขกับบ้านหลังนี้ ส่วนเรจิน่าลูกสาวคนโต เธอลงมาข้างล่างด้วยอารมณ์ที่หงุดหงิด ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยชอบใช้ชีวิตที่บ้านหลังนี้สักเท่าไหร่ และภาพก็ตัดมาที่งานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ มาร์คและก็มาเรียทั้งคู่ได้มาคุยกับอัลเบิร์ตผู้เป็นพ่อและก็ปู่ของพอล อัลเบิร์ตมองพอลและก็คิดถึงมาร์คในวัยเด็ก จากนั้นเมฆพายุก็เริ่มก่อตัว ตกดึกฝนพายุก็เข้ามาระหว่างที่มาเรียกำลังล้างจาน น้ำสีดำก็ไหลออกมาจากก๊อกแทนน้ำประปาอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นไฟในบ้านทั้งหลังก็ติดติดดับดับๆ พร้อมกับตัดภาพมาที่ชายถือร่มอยู่กลางสายฝน จ้องเข้ามาที่บ้านของพวกเขา เช้าวันต่อมาฝนก็ยังคงตกหนักในรอบ 40 ปี มาร์คขับรถไปส่งพอลที่โรงเรียน อยู่ๆ มาร์คก็เกิดอาการชักคล้ายกับผีเข้า ตัดมาที่โรงพยาบาล ดูเหมือนกับว่ามาร์คจะเกิดอาการแบบนี้มาแล้วเมื่อ 10 ปีก่อน อัลเบิร์ตปู่ของพอลน่ะจริงๆแล้ว เขาเป็นหมอประจำตัวของมาร์ค เขาได้มอบยาให้กับมาเรีย และก็สั่งให้มาเรียคอยดูแลมาร์คต่อ และก็ปล่อยกลับบ้าน ทั้ง4คนกลับมาถึงบ้าน พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง เรจิน่ารู้สึกไม่ค่อยดี ก็เลยพยายามเตือนแม่ของเธอ มาเรียแทนที่จะฟังเธอกลับหงุดหงิดใส่ และก็พูดประชดใส่เรจิน่า จากนั้นก็เดินหนีเข้าบ้านไป ในห้องของพอลเขากำลังวาดรูประบายสีที่พื้น แต่ว่าเงาดำที่อยู่ใต้เตียงก็ดูดสีของพอลเข้าไป พอลเห็นแบบนั้นก็เลยค่อยๆก้มไปดู แต่ว่ามาร์คก็เปิดประตูเข้ามาพอดี และก็พยายามจะพูดปลอบใจพอลว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าน่ะเป็นเพราะว่าเขาเครียดกับงานเท่านั้น พูดเสร็จเขาก็ส่งพอลเข้านอนแล้วก็เดินจากไป ปล่อยให้พอลเนี่ยอยู่ในห้องมืดๆ และก็ม้าหมุนที่อยู่ๆก็ขยับเองได้ ส่วนมาเรีย เธอก็ได้ยินเสียงหายใจจากหน้าประตูห้อง เธอเดินเข้าไปฟังใกล้ๆ แล้วมาร์คสามีเธอก็บังเอิญเปิดประตูเข้ามาพอดี ทางฝั่งของเรจิน่าก็กลับมาที่บ้าน แล้วก็เห็นพอออกมานั่งวาดรูปที่ห้องนั่งเล่น เพราะไม่กล้าอยู่ในห้องต่อคนเดียว พอน่ะก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องให้ฟัง เรจิน่าก็เลยไปขอนอนเป็นเพื่อน พอได้ยินแบบนั้นก็แสดงความดีใจ แล้วก็ลุกออกไปทำธุระ เรจิน่าก็แอบเอารูปที่พอลวาดเนี่ยมาเปิดดู ก็เจอรูปวาดคนถูกเชือดที่คอหลายใบทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจและก็กลัว จากนั้นภาพก็ตัดมาตอนเช้า เรจิน่าพยายามถามถึงภาพซ้ำๆที่พอลวาด พอลก็ตอบว่ารูปที่เขาวาดไม่ใช่รูปซ้ำแต่เป็นรูปเด็กหลายๆคน จากนั้นเรจิน่าก็สังเกตเห็นรอยแดงๆที่คอของพอล พอลก็ตอบว่าผมคงแอบเกาตอนหลับตอนที่ห้องมืด จากนั้นก็ลุกออกไป ตกดึกของวันนั้น มาเรียเนี่ยก็กลับมาจากงาน เรจิน่าก็เลยพยายามเตือนมาเรียอีกครั้ง และก็เอารูปที่พอลวาดให้แม่ดู มาเรียที่เหนื่อยกับงานมากๆ ก็ไม่พร้อมจะรับฟัง ก็เลยบอกให้เรจิน่าไปนอน รุ่งเช้ามาร์คก็ขุดของในห้องที่ซ่อนอยู่ใต้บันได เรจิน่าก็แปลกใจมากว่าพ่อของเธอนั้นไปเจอห้องแบบนี้ได้ยังไง พ่อของเธอก็ตอบว่าพ่อแต่เป็นคนบอก และพ่อก็เอาของเก่าๆที่เป็นเครื่องเล่นเพลงเก่าน่าขนลุกขึ้นมาเปิด และก็รูปถ่าย3คนสุดสยองขึ้นมาแขวน เรจิน่ารู้สึกใจคอไม่ดี ก็เลยพยายามจะเดินไปถามพอลเรื่องห้องใต้บันได แต่พอเขาก็ไม่รู้เลยว่าพี่สาวถามถึงเรื่องอะไร จากนั้นเรจิน่าก็ทะเลาะกับแม่ เรื่องของรอยแผลของพอล แต่แม่ของเธอเนี่ยก็ไม่แยแสอะไรเลย แถมก็ยังมีอาการหงุดหงิดประหลาดด้วย ตกดึกคืนนั้นฝนก็ได้เทลงมาอีกครั้งอย่างรุนแรง เรจิน่าได้ลงมาจากรถเมล์และกำลังกลับไปที่บ้าน ก่อนที่เธอจะมองเห็นผู้ชายปริศนา ยืนถือร่มอยู่อีกฝั่งของถนนทำให้เธอรีบวิ่งกลับเข้าบ้านทันที และคืนนั้นปู่ของพอลที่ได้ยินอาการทำร้ายตัวเองของเขา ก็เลยมาเยี่ยม เรจิน่าน่ะเดินขึ้นไปหา และพยายามจะส่งสัญญาณให้ปู่ของเธอช่วยเหลือ แต่ปู่ของเธอนั้นก็ทำได้แค่พูดปลอบใจ และก็ขอตัวกลับ ในคืนนั้นอาการแปลกๆก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ในครัวที่มาร์กกำลังหั่นผัก ก็มีเงาดำประหลาดเคลื่อนผ่านเข้าไป ในห้องน้ำไดร์เป่าผมของเรจิน่าก็ขยับคล้ายกับมีคนเขย่า ในห้องของพอลสีที่เขาใช้ก็เริ่มหายไปทีละแท่ง มาเรก็คุยถึงอาการประหลาดของพอลกับมาร์ค แต่มาร์คก็ไม่สนใจ เขาน่ะเริ่มหงุดหงิดที่มาเรไม่หยุดเรื่องนี้ จากนั้นเขาก็เริ่มหั่นผักอย่างรุนแรง ตัดมาที่พอลเขาได้เอาสีไปไว้ใกล้ๆที่เตียง แล้วสีแท่งนั้นมันก็ค่อยๆไหลเข้าไป ตัดมาที่มาร์กอีกครั้ง เขาก็ยังคงกระหน่ำหั่นผักไม่หยุด มาเรก็พยายามตะโกนห้าม แต่ก็ไม่ได้ผล แล้วเขาก็เริ่มหั่นนิ้วของตัวเอง ภาพนิมิตในอดีตก็เริ่มไหลเข้ามา ไฟในห้องก็เริ่มติดๆดับๆอย่างน่ากลัว ภายในห้องของพอลวิญญาณเด็กมากมายก็โผล่มาที่ห้อง พอลพยายามจะวิ่งหนี แต่ห้องก็ถูกล็อกและก็เปิดไม่ได้ ก็เลยตะโกนขอความช่วยเหลือ และก็พูดว่า พวกเขาแกล้งผม พี่สาวและก็พ่อต่างพยายามจะเปิดห้อง แต่ประตูเนี่ยมันก็เปิดไม่ออก มาเรียเนี่ยก็เลยไปดูกล่องไฟในบ้าน แต่อยู่ๆไฟในบ้านก็กลับมาปกติ จากนั้นประตูก็เปิดออก พอลก็วิ่งเข้ามาแล้วก็กอดเรจิน่า ส่วนมาร์คพยายามจะเข้ามาปลอบพอล แต่เรจิน่าเห็นท่าทางไม่ดีของพ่อตัวเอง ก็เลยพาพอลน่ะเดินหนี ต่อมาพอลกับเรจิน่าเนี่ยก็นอนด้วยกัน พอลน่ะพูดถึงเรื่องเด็กๆ ที่เข้ามาหาเขาในห้องให้กับเรจิน่าฟัง พวกเขาไม่ยอม พวกเขาเกลียดผม พวกเขาน่ะหาว่าผมเป็นตัวโกง พวกปีศาจมันมากับความมืด เรจิน่าได้ยินแบบนั้นก็เลยพยายามจะพูดปลอบใจพอลให้พอลน่ะหลับไป รุ่งเช้าเรจิน่าเธอมาสืบเรื่องบ้านสุดหลอนของเธอ กับสถาปนิกที่ออกแบบบ้านของเธอ เขาคนนี้ก็คือชายถือร่มที่เธอเจอเมื่อคืน แต่สถาปนิกก็บอกอะไรไม่ได้เลย เพราะทุกอย่างเป็นความลับ เขาถูกสั่งให้สร้างจากคนกลาง จากนั้นเขาก็เอาแบบแปลนบ้านให้กับเรจิน่าดู แต่แบบแปลนนี้มันถูกใช้สร้างโบสถ์หรือวิหารที่กำเนิดสิ่งชั่วร้าย ก่อนที่เขาน่ะจะเปิดลิ้นชัก และก็เอาอะไรสักอย่างออกมาให้ดู และภาพก็ตัดมาที่บ้านสุดหลอน มาร์คมีอาการหลอนได้ยินเสียงแมลงทั่วบ้าน เขาก็เลยเอาค้อนมาทุบเพื่อไล่หาต้นตอ และภาพก็ตัดมาที่สถาปนิก เขาเล่าว่ามีเด็ก7คนหายตัวไป รอดมาได้แค่หนึ่ง เด็กคนนั้นน่ะจำอะไรไม่ได้ จำได้แค่เพียงบ้านทรงกลมที่มืดมากๆ เขาเลยไปด้อมๆมองๆบ้านหลังนี้ แต่มันก็ว่างมาตลอด จนกระทั่ง 40 ปีต่อมา ครอบครัวของเรจิน่าก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ เรจิน่าก็เลยพยายามถามต่อ แต่มูลี่ข้างหลังเขาก็กระแทกลงมาทำให้เขาตกใจกลัว และก็บอกให้เธอกับน้องรีบย้ายไปซะ กลับมาที่บ้านโรงพยาบาลก็มารับตัวมาร์คไป เพราะเขาอาการกำเริบอีกครั้ง ทุกๆคนยกเว้นเรจิน่าก็ตามไปดูอาการของมาร์คที่โรงพยาบาล เรจิน่าเธอกลับเข้ามาภายในชั้นใต้บันไดของบ้านเพื่อหาอะไรบางอย่างทำให้เธอได้เจอกับสมุดบันทึกประหลาด ตุ๊กตาเด็กสาว และก็รูปวาดพิลึก ตกดึกเรจิน่าก็ตื่นมา เพราะว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์ เธอรีบวิ่งไปรับ แต่ว่าในสายก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ จากนั้นก็ดับไป ไม่นานมือถือก็ดังขึ้น เรจิน่าก็เลยรับสาย แล้วก็ตะโกนด่า แต่ว่าคราวนี้นะเป็นเสียงของแม่ที่โทรมาบอกอาการของพ่อ จู่ๆฟ้าก็ผ่าลงมาทำให้สัญญาณขาดไป เรจิน่าก็มองเข้ามาในห้องโถง แล้วก็เห็นหลุมที่มาร์คขุดทิ้งไว้ เธอก็เลยรีบเดินไปแล้วก็ขุดต่อ ก่อนเจอกับบ่อทองแดงขึ้นสนิมที่มีลายของงู ขณะที่เธออยู่ตรงใจกลางของบ่อ เรจิน่าก็เดินกลับไปที่บันได แล้วก็หยิบรูปที่พ่อเธอแขวนไว้ ที่มันบังเอิญตกมาที่พื้น รูปสุดหลอนที่ตอนนี้คนกลางน่ะหายไปแล้ว ภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาลในคืนสุริยคราส เรจิน่าน่ะกลัวที่บ้านมากๆ แล้วก็ไม่ยอมกลับไป แต่แม่ของเธอน่ะก็ไม่ฟัง เพราะคิดว่าเรื่องที่เธอเล่าน่ะไร้สาระ เรจิน่าก็เลยไปหาปู่ เพื่อเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง เรจิน่ารู้สึกแปลกๆกับที่บ้านของปู่ เธอเดินสำรวจบ้านของปู่ แถมในห้องน่ะก็ยังมีรูปของเด็ก7คนที่หายไป เธอเดินสำรวจลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนเจอเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่คล้ายกับของที่อยู่ในห้องใต้บันได แต่ว่าอยู่ๆปู่ของเธอเนี่ยก็โผล่มาแล้วก็พูดว่าเธอน่าจะอยู่ที่บ้านหลังนั้นกับพ่อแม่ของเธอ จากนั้นปู่ก็จับเธอมัดไว้ที่เก้าอี้ ที่แท้จริงแล้วคนร้ายเนี่ยก็คืออัลเบิร์ตปู่ของเรจิน่า ก่อนที่เขาน่ะจะเล่าให้กับเรจิน่าฟังว่าตระกูลของเธอนั้นเป็นบรรพบุรุษของปีศาจชั่วร้าย ปู่ของเธอค้นพบเวทมนต์ที่สามารถคืนชีพให้มันได้ นั่นน่ะก็คือวิหารรูปไข่และก็เด็ก7คนที่ถูกเชือด โดยคนที่เป็นที่รักในคืนสุริยคราส แต่กลับมาที่ในบ้าน มาร์คเกิดอาการหลอนอีกครั้ง ในห้องของพอลสีไม้ก็เริ่มไหลเข้าไปในเตียง จากนั้นไฟในห้องก็เริ่มติดๆดับๆม้าหมุนในห้องเองก็เริ่มขยับได้ ทางฝั่งอัลเบิร์ตก็เริ่มเล่าถึงเหตุการณ์เมื่อ 40 ปีที่แล้วที่วิหารในคืนสุริยคราสคน7คนพาลูกมาแต่คืนนั้นน่ะล้มเหลว มีแค่อัลเบิร์ตที่รอดมาได้ ส่วนเด็ก7คนนั้นก็ถูกเชือดโดยคนที่เป็นที่รัก แต่ว่าอัลเบิร์ตนั้นไม่ได้รักพอลเขาก็เลยปล่อยให้มาร์กน่ะหนีไป ภาพก็ตัดกลับมาที่บ้าน พอลเดินมาหาและก็เรียกพร้อมกับสภาพที่หน้าบวมช้ำ มาร์กก็เดินตามมา มาเรียน่ะเห็นแบบนั้น ก็เลยพาพอลหนีเข้าไปหลบในห้องน้ำ ส่วนทางมาร์กน่ะก็อาการหลอนได้ที่ เขาก็เลยพยายามบุกเข้าไปในห้องน้ำอย่างสุดกำลัง ทางฝั่งของอัลเบิร์ตก็เริ่มเล่าต่อว่าเป้าหมายของเขาที่จะใช้ทำพิธีไม่ใช่พอล แต่ว่าต้องใช้มาร์คพ่อของพอล เพราะพิธีนี้ต้องใช้เด็กคนเดิมเท่านั้น ทางฝั่งของมาร์กเนี่ยก็หลอนไม่หยุด เขาพยายามเข้าไปหาลูกชายตัวเอง มาเรียที่กลัวมาร์กจะเข้ามาทำร้ายพอล ก็เลยตะโกนให้มาร์กเนี่ยหยุด ที่มาร์กหลอนแบบนี้เพราะว่าเขาป่วย เขาต้องกินยา ระหว่างที่พูด พอลที่อยู่ข้างหลังก็ได้พูดว่า คนที่ทำร้ายเขานั้นไม่ใช่พ่อ มาเรียก็สับสนเล็กน้อย ขณะที่หันไปฟังพอล เธอก็หันไปเจอกับมีดคัตเตอร์ที่เธอใช้แกะของที่บ้านทิ้งไว้ในห้องน้ำพอดี ทางฝั่งของอัลเบิร์ตก็กำลังเล่าแผนของเขาให้กับหลานฟัง คนที่เป็นแม่เห็นลูกตกอยู่ในอันตราย ต่อให้เป็นสามีก็สามารถต่อสู้เพื่อปกป้องลูกได้ เรจิน่าได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับไปว่า พิธีจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อถูกเชือดที่คอหอย แต่แม่ของเธอไม่สามารถทำแบบนั้นได้ อัลเบิร์ตก็เลยตอบกลับไปนิ่งๆว่า สภาวะนะเรจิน่า ความมืดทำให้คนรอบรู้ทุกสิ่ง ซึ่งส่วนนี้เขาน่ะหมายถึงว่า เขาน่ะวางแผนให้ยาติดคอมาร์ค แล้วมาเรียจะได้เอามีดมาเชือดคอหอยมาร์คเพื่อจะเอายาออกมา แต่กลับมาที่บ้าน มาร์คก็เดินถือขวดยาที่พ่อเขาให้ไว้ และก็เทมันลงที่พื้น ส่วนด้านของอัลเบิร์ตเขาก็ปล่อยให้เรจิน่าเนี่ยวิ่งกลับไปที่บ้าน ทางฝั่งมาร์คเขาก็ไล่กระเดือกยาทั้งหมดที่พ่อของเขาเนี่ยให้ทำให้ยาติดคอมาร์คจนเขาเนี่ยหายใจไม่ออก แล้วก็นอนลงไปดิ้นบนแท่นทำพิธีพอดี มาเรก็ออกมาแล้วก็สั่งให้พอลเนี่ยไปหยิบหลอด เพื่อจะเจาะคอต่อท่อเข้าไปในคอเพื่อช่วยชีวิตของสามีเธอ อยู่ๆบ้านก็สั่นจนทำให้หลอดไหลไปอยู่ที่อื่น เรจิน่ากลับมาถึงบ้านพอดี แต่มาเรียเนี่ยก็ทำไม่ลง เรจิน่าก็เลยเป็นคนทำแทน แต่ว่าก็หาหลอดสอดเข้าไปในคอไม่ทันทำให้มาร์กเนี่ยตายคาที่ และพิธีเนี่ยก็เสร็จสิ้น เด็กคนที่7ตายแล้ว จากนั้นที่บ้านก็มืดสนิท ปีศาจร้ายก็ออกมาจู่โจม มาเรียรู้ทันก็เลยเปิดเตาแก๊สไล่ความมืด ปีศาจก็เลยทำอะไรไม่ได้ ส่วนทางฝั่งของเรจิน่าก็พยายามหาไฟฉายเพื่อช่วยน้องของเธอ ระหว่างทางเธอก็ได้ไปเจอวิญญาณของเด็กคนอื่นตามมาหลอกหลอน มาเรียเนี่ยก็โดนปีศาจปลอมตัวเป็นลูกของเธอหลอกให้ปิดไฟที่เตาทำให้เธอน่ะหลงเชื่อและก็ปิดไฟ ก่อนที่เธอจะถูกฆ่าตาย ส่วนทางฝั่งของลูกทั้งสองคนก็ถูกปีศาจปลอมตัวเป็นแม่ เพื่อต้องการจะให้ดับไฟ แต่ว่าเธอเนี่ยก็รู้ทัน ก็เลยพังหน้าต่างออก และก็รีบหนีขึ้นรถไป และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ต้องบอกว่าช่วงแรกของหนังเนี่ยเป็นการปูเรื่องราวของตัวละครนะครับ พร้อมกับค่อยๆฉายบางอย่างให้เห็นถึงสิ่งที่มันแปลกประหลาด ซึ่งในส่วนของเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแปลกอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่รูปแบบของการหลอกหลอนเนี่ยก็ถือว่าทำได้แตกต่างออกไป โดยการเน้นฉายความมืดตามชื่อเรื่อง ดังนั้นตัวหนังนะครับมันจะค่อนข้างมืดๆ โดยเฉพาะช่วงท้ายของเรื่องเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าหลอนและก็น่ากลัวดี แต่มันจะมีบางฉากที่ใส่เข้ามา ซึ่งมันไม่จำเป็นเลย รวมทั้งเน้นฉายถึงสัญลักษณ์บางอย่างที่อยู่ในบ้าน และบางฉากเนี่ยมันก็ซ้ำๆ มีฉากตุ้งแช่บ้าง บางจุดเนี่ยก็พอเดาเรื่องได้ บวกกับที่หนังนะฮะมันเป็นแนวแบบว่าความเชื่อ แล้วก็การสืบสวน มันเลยทำให้หนังดูค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับ และช่วงท้ายก็มีจุดหักมุมแบบคาดไม่ถึงเลย แต่ว่าก็น่าเสียดายนะครับที่หนังเนี่ยได้คะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes ไปเพียงแค่ 4% ส่วนคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb นะฮะได้ไป 5.4 คะแนน